ขอต้อนรับกลับบ้าน
ขอบคุณมากนะฟ้า พี่ต้นด้วยนะครับ ที่ช่วยพูดให้ทุกคนเข้าใจไม่รังเกียจคนที่เป็นวัณโรค
เป็นหน้าที่ของอสต.อยู่แล้ว เราต้องหมั่นให้ความรู้กับคนในชุมชน จนทุกคนเข้าใจและรู้วิธีป้องกันวัณโรค
ใช่จ้ะ แค่ป่วยแล้วป้องกันไม่ปล่อยปละละเลยให้เชื้อโรคแพร่กระจาย เท่านี้ก็สุดยอดแล้ว
สุดยอดอะไร รักษาไม่ทันไร กลับมาซะละ
ใช่ เดี๋ยวก็เอาโรคมาติดคนอื่นไป ไปไกลๆเลย
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ พูดกันดีๆก็ได้
จริงค่ะ ศัตรูที่เราต้องร่วมกันต่อสู้คือวัณโรคไม่ใช่คนที่ป่วยเป็นโรค
นั่นสิ ที่พวกคุณพูดแบบนี้ เพราะขาดความรู้ แมนเขารักษาตัวจนพ้นระยะแพร่เชื้อแล้ว เข้าใจหรือยัง ยังมีปัญหาอีกไหมครับ มีซะที่ไหนล่ะ ไปเว้ย
ขอบคุณมากครับคุณหมอ คุณสำราญ
ไม่เป็นไร พอดีหมอมาออกพื้นที่น่ะ
ส่วนผมตั้งใจมาเยี่ยม เอาของมาให้ใช้ช่วงพักฟื้น
จริงเหรอครับเนี่ย คุณสำราญเป็นถึงเจ้าของบริษัท อุตส่าห์มาเองขอบคุณมากนะครับ
ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณ ถ้าไม่ได้คนอย่างต้น แมน ฟ้า แล้วก็แรงงานจากเพื่อนบ้าน งานหลายอย่างที่หาคนทำยาก ใครจะทำกันล่ะ
ถูกต้อง การที่พวกคุณมาช่วยทำงานก็เท่ากับช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ทุกส่วนในสังคมต้องร่วมมือกันด้วยความรู้ความเข้าใจไม่แบ่งแยก นี่แหละถึงจะเป็นสังคมในฝัน ยาที่ดีที่สุดก็คือ ความรู้และความเข้าใจ เราต้องช่วยกันทำให้ทุกคนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้กันนะคะ